ในขณะที่พลอยต้องอยู่กับ situation คุณมาร้องไห้ตอนนี้เสียเวลา ตอนที่ต้องลงมือทำทำไมต้องทำให้กลายเป็นผลว่ากูต้องมานั่งร้องไห้ภายหลังแบบนี้ล่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ บทที่ได้รับทั้งสี่บท เป็นบทที่ไม่ได้แสดงอารมณ์มาก เราอยากจะรู้ว่าเขาถ่ายทอดมันออกมาได้มากน้อยแค่ไหน และอยากเห็นด้วยว่าไอ้บทกลางๆแบบนี้บทที่ไม่ได้มีอารมณ์ที่สุดโต่งไปสักทางหนึ่งน่ะเขาจะสามารถตรึงคนดูได้อยู่หรือเปล่าค่ะ
เข้าใจหมดเลยว่ามันมันไม่ใช่เรื่องง่าย การขึ้นมา casting บนเวทีให้คนอื่นดูโดยที่ไม่มีโอกาส take สองมันก็มีความยากง่ายต่างกันไป
ก็จริงๆถามว่าคาดหวังไหมพยายามจะไม่คาดหวังนะแต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเราอยู่ในฐานะของกึ่งกึ่ง master กึ่งกึ่งคน แนะนำแหละเหมือนเป็น ครูกึ่งไกลๆมันก็ต้องมีความคาดหวังอยู่แล้วว่าเอออยากให้สิ่งที่เราได้พูดไปได้สอนไปตั้งแต่ อี พี แรกๆอะไรเงี้ยมันพัฒนาขึ้นจาก จาก อี พี แรกๆ
คือแอนนาต้นแบบ sex doll ที่มี เอ ไอ อัจฉริยะ สามารถเรียนรู้และพัฒนาความรู้สึกได้ ปัญหาก็คือลุงกับพ่อแกได้ร่วมกันกู้เงินมาร้อยล้านบาทเพื่อมาสร้างแอนนานี่แหละ ถ้าหากว่าแกทดสอบไม่สำเร็จเนี่ยเราจะเป็นหนี้กันคนละห้าสิบล้านบาทแล้วต้องจ่ายภายในหนึ่งเดือน
นี่ลุงกำลังจะบอกว่าผมจะมีหนี้ห้าสิบล้านเหรอครับ
ลุงขอโทษลุงมัวแต่ทำงานในแลบนะ ลุงเลยไม่รู้ข่าวเรื่องการตายของพ่อแก เสียใจด้วยนะแต่ว่าพ่อแกคงไปดีแล้วล่ะหวังว่าจะได้ไปถึงสวรรค์ชั้นเจ็ด <laughs> คืองี้ แกเห็นนั่นไหม ผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นคือแอนนาเราสองคนก็จะเป็นหนี้รวมกันร้อยล้านซึ่งเราสองคนจะต้องใช้หนี้ภายในหนึ่งเดือน แกเข้าใจไหม
นี่ลุงกำลังบอกผมว่าผมจะเป็นหนี้ห้าสิบล้านเหรอ
เออและไม่ใช่มึงคนเดียวกูด้วยแต่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยเพียงแค่แกมีเซ็กกับไอ้หุ่นตัวนั้น ทาดา
ลุงจะบ้าเหรอ ผมไม่เอาด้วย
ทำไมแกไม่บอกฉันวะ ฉันจะได้ไปช่วยลุยกับพวกแม่งเลย
จะบอกยังไงอะ แกเป็นผู้หญิงนะเว้ย
แล้วนี่มันเรื่องอะไรกันวะ
เรื่องเดิมอะ
ขอบใจนะ
แม่งเอ้ย ทำไมแกเป็นขนาดนี้เลยวะฉันจะไปจัดการพวกแม่งเดี๋ยวนี้เลยแหละ ไปเลยไหม
แกเป็นผู้หญิงนะลิซ่า
ผู้หญิงว่าไงอะผู้หญิงต้องทำตัวอ่อนหวานน่ารักหรือว่าร้องกรี๊ดกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็แบบไปหลบหลังผู้ชายไง แค่แค่ไม่ชอบสู้คนแค่นั้นเอง เข้าใจปะ
เข้าข้างสุดๆสมกับการเป็นเพื่อนซีจริงๆ
ทั้งสองคน ปมในใจมันไม่เยอะพอ พลอยก็พี่ก็ไม่รู้สึกว่าชอบพีมไม่รู้สึกเลย พีมเนี่ย เวลาพี่ดูบนเวทีอ่ะมันมาไม่ถึงมันส่งไม่ถึงพี่
ฉันคิดมาแบบนี้ฉันอยากจะเล่นอย่างนี้อีกคนก็คิดแบบนี้ก็อยากจะเล่นอย่างนี้ มันเลยกลายเป็นการเล่นที่ไม่ได้เล่นด้วยกันน่ะ
ภาพที่หนูคิดมาหนูก็คิดว่าแบบต้องเล่นอย่างนี้นะต้องเล่นอย่างนี้นะเหมือนตอนที่ครูหลี่บอกมาเมื่อวานก็คือแบบ
วิธีการทำงานที่เห็นผลลัพธ์ก่อน คือวิธีการทำงานที่ผิดค่ะอันนี้เป็นงานคู่กันนะไม่มีการฟังไม่มีการ รับและส่ง มันก็เลยกลายเป็นเล่นกับแม่ซื้ออะพลอยโกรธอะ ไม่รู้ว่าทำไมต้องโกรธขนาดนั้นทุกคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องโกรธขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ในมุมเราเราเราแค่รู้สึกว่าเราได้เตือนไปหมดแล้วเราพูดไปหมดแล้วในในคลาส
ตอนนั้นมันรู้สึกผิดหวังกับตัวเองแต่ก็พยายามที่จะอยู่เฉยๆจะอยู่เฉยๆแบบอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ น่าจะยังควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้
ในขณะที่พลอยต้องอยู่กับ situation คุณมาร้องไห้ตอนนี้เสียเวลา ตอนที่ต้องลงมือทำทำไมต้องทำให้กลายเป็นผลว่ากูต้องมานั่งร้องไห้ภายหลังแบบนี้ล่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้ขอโทษนะ
แอนนาเข้าใจลิซ่า
เข้าใจอะไรคะ เธอเป็นหุ่นยนต์ เธอจะมาเข้าใจอะไรฉัน
แอนนาไม่ได้เข้าใจเองแต่อิดเป็นคนพูดให้แอนนาเข้าใจ กำลังประมวลผล บันทึกความรู้สึกมิตรภาพ
เธอมีสิทธิ์อะไรมาเข้าใจความรู้สึกฉัน มันไม่ใช่แค่มิตรภาพ
เรื่องเมื่อวานอ่ะ ขอโทษแล้วกันนะ
ไม่เป็นไร แอนนาไม่โกรธ
ทำไมไม่โกรธล่ะ นี่ฉันเกือบทำเธอเจ๊งอยู่แล้วนะ
เพราะแอนนาเข้าใจ ว่าทำไมลิซ่าถึงทำแบบนั้น
เข้าใจอะไร เธอน่ะ มันก็แค่หุ่นยนต์ จะมาเข้าใจความรู้สึกคนอย่างฉันได้ไง
กำลังประมวลผล บันทึกความรู้สึกมิตรภาพ
หุบปากไปเลยไป นี่
คาดหวังมากเลยแต่ความคาดหวังมันก็
บางครั้งจะทำให้เราผิดหวัง
ใช่ฮะอันนี้ค่อนข้างคาดหวังสูงมากอาจจะสูงมากเกินไป
ในความรู้สึกพี่หญิงนะมันก็มีทั้ง ทั้งดีและเอะด้วยด้วยซีนนี้สำหรับโรสเองดูเป็นหุ่นยนต์ไปนิดนึง
ซีนนี้เป็นซีนที่พอผู้หญิงสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันในมุมครูมันน่าดูแต่วันนี้สำหรับครู ถ้าดูวันนี้กับเมื่อวานในมุมครูนะเอมมี่ดีขึ้นโรสเท่าเดิม
แอนนาจัดเรียงข้อมูลใหม่แล้วพูดเก่งขึ้นนะเนี่ย
ดีไหม
แล้วนี่หายดีแล้วยัง ขยับตัวได้ยังเนี่ย
ขอให้หายดีเถิด ผ่านวะ
อิด แอนนาทำให้นาแสงดาวกับริซ่าเจ็บ อิดโกรธแอนนา ตอนนี้อิดยังโกรธแอนนาอยู่ไหม
ก็ก็ไม่ได้โกรธนะ แค่ตกใจอ่ะลิซ่าเป็นเพื่อนคนเดียวที่เข้าใจเรา
อิดรักริซ่า ริซ่าก็รักอิด
ทำไมคิดแบบนั้นน่ะ
โปรแกรมประมวลผลของแอนนาประมวลได้แบบนั้น ใช่หรือเปล่า
เป็นหุ่นยนต์ก็รู้สึกว่าเธอเป็นหุ่นยนต์ เป็นหุ่นยนต์ที่กำลังเรียนรู้ความรู้สึกมนุษย์ ก็รู้สึกว่าเขากำลังเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วมันเอาจริงก็เหมือนที่พูดไปน้อยได้มาก น้อยแต่ Impact จบเลย
ไม่ได้คาดหวังกับ การขนาดนี้ แต่ perfect มากหมายถึงว่าเซอร์ไพรส์มากฮะ
ก็ดี ดีในแบบ ในเวลที่คือพี่ไม่ได้คาดหวัง แต่ว่าถ้าให้มองจาก อี พี แบบแรกๆที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าจะทำได้ได้ดีได้มาตรฐานในระดับนี้
มันว้าวพี่มากเลยคือพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาฉีกกฎทุกอย่างแล้วแล้วเราก็เชื่อไปเลยว่าเขาคือหุ่นแล้วเราก็ดันเชื่อไปอีกว่าเขาเป็นหุ่นผู้หญิง แล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นน้องการเลยอะเรารู้สึกถึงเขาเป็นเป็นหุ่นยนต์เป็น เอ ไอ เป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันว้าวสำหรับสำหรับหญิงมากอะไรเงี้ยค่ะ